ค่ะสำหรับการใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะคะก็จะเป็นการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ที่เป็นคลื่นเสียงความถี่สูงนะคะส่งผ่านโดยผ่านเจ้าตัว transducer นะคะไปที่บริเวณผนังมดลูกคุณแม่ ซึ่งการอัลตราซาวด์ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ประเภทหลักๆ ก็คือแบบ สอง มิติแบบ สาม มิติ สี่ มิติ แล้วก็เป็นแบบอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะสำหรับอัลตราซาวด์สองมิติค่ะก็สามารถที่จะใช้ใช้เป็นหัวโพบชนิดนี้นะคะหรือว่า transducer ชนิดตัวแคบนะคะเพื่อดูเรื่องของน้ำหนักทารกในครรภ์ดูขนาดทารกในครรภ์ดูน้ำคร่ำแล้วก็ดูลักษณะเรื่องของความสมบูรณ์ต่างๆของทารกได้นิ้วมือนิ้วเท้าตลอดจนโครงสร้างของหัวใจนะคะลักษณะภาพของอัลตราซาวด์สองมิติก็จะออกมาเป็นรูปขาวดำหรือว่าเป็นฟิล์มอัลตราซาวด์ให้เราเห็นนะคะสำหรับอัลตราซาวด์แบบสามมิติกับสี่มิตินะคะก็จะใช้เป็น หลักการของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะก็จะ generate ภาพขึ้นมาถ้าเป็นสามมิติก็จะออกมาเป็นภาพนิ่งนะคะหรือถ้าเป็นสี่มิติก็จะออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะข้อดีของอัลตราซาวด์สามมิติกับสี่มิติก็คือเราจะเห็นโครงสร้างใบหน้าน้อง รูปผิวน้องได้ได้ดูชัดเจนขึ้นนะคะสามารถที่จะเห็นอิริยาบถต่างๆของทารกในครรภ์ได้ดีขึ้นนะคะสำหรับอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะก็จะใช้เป็นหัวโผบชนิดนี้นะคะสอดเข้าไปในบริเวณช่องคลอดมักจะใช้ในกรณีที่คุณแม่มีประวัติปัจจัยเสี่ยงเช่นการคลอดก่อนกำหนดนะคะคุณหมอก็อาจจะมีการวัดดูความยาวของปากมดลูกนะคะแล้วก็ให้ยาเพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนดค่ะ